สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map Obby นั่นเอง ถามว่า map Obby นี้มันต่างจาก Obby ธรรมดาทั่วไปยังไง ก็โดยรูปด่านแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ สิ่งที่ต่างก็เพียงเดียวเลยก็คือตัวละครเราครับจะแขนยาวอ่าซึ่งไม่รู้ว่าไอการแขนยาวเนี่ยมันช่วยทำให้การเล่น Obby ของเรามันจะยากง่ายขึ้นยังไง ซึ่งก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเราต้องแขนยาวด้วย และสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างนึงเลยของ map นี้นะครับก็คือ คนสร้าง map นี้นะเขาบอกว่าที่ฉันสร้างเกมนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าฉันเบื่อยังไงล่ะ ข้างหน้านี้นะครับมีทางชี้ไป tutorial ตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญแบบนี้ก็มีการนับเวลาจับเวลาด้วยนะฮะ ก็เหมือนแบบเป็นการแข่งขันทำเวลากันนะว่าใครจะเออเรียกว่าดีจบ obby ได้เร็วที่สุด แต่เนื่องจากว่าเรามัวเสียเวลาพูดมากก็เลย เวลาเลยล่วงเกินมา หนึ่งร้อยหกสิบ วินาทีแล้วอ่าไหนก็ไหนแล้วผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอการแขนยาวมาช่วย obby มันเออเล่นง่ายขึ้นยังไง เดี๋ยวลอง tutorial ดูหน่อย เขาบอกว่ากด control นะฮะเพื่อทำการล็อกมุมกล้องอ่าแบบนี้ซึ่งก็ช่วยทำให้เราเล่น obby ได้ง่ายขึ้นอ่าตรงนี้ก็เป็นด่านธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไรนะฮะเราสามารถกระโดดได้อีกครั้งถ้าเกิดว่าเราแขนไอ้ยาวๆของเราเนี่ยไปจับโดนบล็อกนะก็คือถ้าเราแขนไอ้แขนยาวๆของเราจับโดนบล็อกเนี่ยเรายังมีโอกาสกระโดดได้อีกฮึบปั๊บอ๋อนี่ไงประโยชน์ก็คือไอ้แขนเรานี่เหมือนจะเป็นการไปจับใช่ไหมแล้วก็ฮึบนี่อ๋ออย่างนี้นี่เองโอเคเข้าใจแล้วกด spacebar ค้างเพื่อ auto jump อ๋อเป็นการกระโดดรัวๆนี่เองฮึบปึ๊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 บแล้วก็กด shift เพื่อวิ่งปึ๊บโอ้โหมีวิธีการเล่นที่หลากหลายมี speedrun อือรู้แล้วทำไมเขาถึงมีจับเวลาให้ปึ๊บอ๋อถือว่าเป็น map obby ที่แปลกเหมือนกันนะปกติ map obby ใน Roblox ไม่ค่อยมีให้วิ่งนะแต่นี่มีให้วิ่งเขาบอกว่าไอ้แขนยาวๆของเราเนี่ยจะไม่สามารถจับบล็อกที่มันล่องหนได้โอเคถ้าอยากรู้ก็ลองหน่อยอ่าเพราะมันไม่มีบล็อกจริงอยู่ยังไงฮะเราเลยจับไม่ได้และเป็นไอ้ตรงนี้อ่าได้ปกติอ่าเดี๋ยวเราลองเล่นให้จบ tutorial ดูแล้วกันนะฮะเผื่อว่ามันจะมีเคล็ดลงเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมอีกเขาบอกว่าไอ้บล็อกสีแดงเนี่ยเราจะไม่สามารถเหยียบได้นะแต่ว่าแขนเราอะจับได้จริงหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บอ่านี่ไงนะฮะแขนเราจับบล็อกได้นะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ที่โอเคแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย Dark Cubic can kill everything ก็คือไอ้บล็อกสีดำมืดทมิฬอันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะจับโดนหรือว่าจะอะไรยังไงก็คือขอแค่โดนก็ตายแล้วโอ้ใช่เป็นบล็อกที่อันตรายเหลือเกินนะพวกแบบนี้นี่ถือว่ามีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยแล้วบล็อกล่องหนนี้เหมือนเราจะเหยียบได้แต่แขนเราจับไม่ได้ เงี้ยอ่ะ <laughs> แขนบล็อกแดงแขนยาวโดนได้แต่แขนสั้นห้ามโดนปึ๊บ ปึ๊บโอเคเหล็กไหมอันนี้ก็เป็นทางเขาเรียกว่าทางสายพานเลื่อนๆไม่มีอะไรอันนี้ ผมว่า tutorial น่าจะหมดแล้วมั้งปึ๊บนี่อันนี้แขนเราห้ามโดนเด็ดขาดอู้หูยากเหมือนกันนะเนี่ยปึ๊บอ่ะ กระโดดไม่ทันอันนี้ยังไม่เริ่มเล่นจริงนะเนี่ยเป็นแค่แบบ tutorial เอ้ย โอ้โหสายพานเคลื่อนที่เร็วเกินปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วอันนี้ยังไงนี้ ปึ๊บอ่ะกระโดดบล็อกสีขาว falling block โอเคอันนี้จะเป็นบล็อกที่จะหายไปนะเมื่อเราสัมผัส อ๋อไม่ใช่หายไปมันจะร่วงฉะนั้นเราก็ต้องรีบทำเวลากับบล็อกนี้ปึ๊บโอเค อันนี้ก็เป็นลิฟต์เคลื่อนที่อ่าไม่มีอะไรปกติโอ้ tutorial ยาวเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าแบบนี้นี่มีลูกเล่นให้เราเล่นเพียบเลยโอ้โอ้บล็อกแดงอันนี้ก็จะเป็นการฟิวชั่นระหว่างบล็อกทรายกับบล็อกแดงปึ๊บอันนี้ค่อยๆไป ต้องรักษาแขนตัวเองดีๆด้วยเอ๊บโอ้ ไม่พื้นลื่นโอเคนั้นเราไปบล็อกทรายดีกว่าน่าจะ ง่ายกว่าบล็อกเขียวคือเทมโบลีนนะจะช่วยทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้น อ่า ถึง ปึ๊บปึ๊บ ไม่ช่วยเรามันไม่ช่วยให้เรากระโดดสูงขึ้นนะมันช่วยให้เรากระโดดโดยไม่ต้องกด spacebar อ้าวอ๋อนี่ไงถ้าเรากดกระโดดมันจะเป็นการทำให้เรากระโดดได้สูงขึ้นปึ๊บ ปึ๊บ หมดหรือยังต่อไปอันนี้เป็นกุญแจเก็บ ปึ๊บอ่าเอามือเก็บได้ นี่แน่เอามือเก็บ แล้วก็ touch the checkpoint to reset อ่ะ อ๋อโอเค อ๋อเป็น puzzle โอเคงั้นเราต้องเก็บกุญแจแดง นี่ถ้าเราเก็บกุญแจไหนทางเดินที่มีสัญลักษณ์กุญแจนั้นก็จะหายไปแล้วก็ปึ๊บเออหยิบ หยิบอืมได้แล้วแล้วกุญแจโอ้ยกุญแจนี้ต้องอยู่ในพื้นทรายตรงนี้แน่นอนปึ๊บอ่านี่ไงเจอแล้ว ปึ๊บขอเก็บหน่อยนะปึ๊บ โอเค tutorial จบหรือยังเนี่ยโอเคต่อไปอันนี้เขาบอกว่าถ้าเราสัมผัสที่ลูกศรสีเขียวจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นเป็น boost กระโดดถ้าเกิดสัมผัสลูกศรสีฟ้าจะเป็นแบบ buff speed โอเคต้องเลือกสัก buff หนึ่งอ่ะกระโดดสูงแล้วกันนะนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้คือบล็อกน้ำแข็งนะฮะลื่น อ่ะตรงๆเลยลื่นโอเคโอ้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 โหลื่นมันค่อนข้างจะลื่น ปึ๊บสัมผัสแล้ววิ่งวิ่งไม่ค่อยออกด้วยเวลาอยู่บนน้ำแข็งโอ้มีระบบ puzzle ด้วยนะฮะตัวนี้มีให้เลือกระหว่าง boost กับกุญแจเก็บกุญแจก่อนละกันนะเงี้ยรีบไปอึ๊บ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  อึ๊บนี่เก็บกุญแจเรียบร้อยแล้วก็ปึ๊บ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 อ่าโอเคโอเคนี่เป็น tutorial สุดท้ายแล้วนะฮะ ก็เขาบอกว่าอย่าลืมกด control เพื่อล็อกมุมกล้องอ๋อนี่ก็คือบทสรุปของ tutorial นะฮะก็คือไอ้ที่เราเล่นมาทั้งหมดห้าทีนี้เราอ่านป้ายตรงนี้ก็รู้เรื่องแล้วโอเคสุดท้ายแล้วนะฮะจะได้จบ tutorial ทีอืมบางทีการแขนยาวของเราก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วโอ้ยลื่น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 เราต้องเก็บกุญแจอะไรยังไงเนี่ยแก้ puzzle สุดท้ายปึ๊บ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 แล้วก็เก็บกุญแจแดงตรงนี้ ปึ๊บดึงดึง ดึง ปึ๊บ ปึ๊บเอ้าอืมล่วง อ๋อเราต้องเก็บกุญแจใหม่ทั้งหมดเลยเอ้ยตัวนี้มีบูธถ้าเกิดว่าเราเกาะลิฟต์ไปมันจะ ปึ๊บได้ไหมโอ้ นารูโฮโดเราสามารถเกาะลิฟต์ได้นะฮะแล้วเราก็จะเคลื่อนที่ตามลิฟต์เลยก่อนอื่นเราจะเริ่มจากการเก็บกุญแจกุญแจสีเหลืองก่อนแล้วก็จากนั้นเก็บกุญแจสีแดงปึ๊บข้างหน้าเป็น ปึ๊บเป็นบล็อกล่องหนนะฮะเราจะใช้มือจับไม่ได้และต่อไปก็ต้องเก็บกุญแจอีกสองอันทำไมมีบูธให้เราเก็บตามลายทางเยอะจังปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคสุดท้ายแล้วเป็นกุญแจน้ำเงินนะฮะแล้วเราก็จะผ่านผ่าน tutorial นี้ไปได้อย่างอื้อฉลิว ปึ๊บโอเคจบ แล้ว congratulation ได้เหรียญอะไรไหมต่อไปก็จะเป็นของจริงแล้วนะฮะหลังจากที่เราซ้อมและเรียนรู้ระบบมาน่าจะต้องตรงไปข้างหน้านี้ถูกไหม นี่ข้างหน้านี้น่าจะเป็นของจริงและทำไมด่านมันดูมีอะไรให้เล่นเยอะจังเลยอ่าอันนี้น่าจะของจริงแล้วนะอันนี้ hard obby ก็จะเป็น obby ที่ยากกว่าเดิมโอเคไปลุยเกาะปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาต้องเอาแขนเกาะปึ๊บปึ๊บนี่ไตพี่จะเป็นสไปเดอร์แมน โอ้ย โอ้เดี๋ยวล่วง โอเคไปไงต่อตรงนี้โอ้ทำไมลื่นฮึบปึ๊บปึ๊บเออเอ้ยทำไมมันไม่เกาะให้แขนเรายังยาวไม่พอหรือไงเนี่ยเป็น obby ที่อืมยากเหมือนกันนะเอ้ย เหมือนว่ามือเราจะจับแล้วนะแต่ก็ไม่เกาะความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ฮึบปึ๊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 บโอเค ต่อไปนี้เป็นบล็อกล่องหนไม่ใช่บล็อกของเขาเรียกว่าบล็อกผีอะ ghost block อ้าวปึ๊บปึ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำแข็งอันนี้ไม่มีอะไรปึ๊บผ่านง่าย แล้วก็ปึ๊บโอ้ปึ๊บ แล้วก็หันปึ๊บอืม ปึ๊บโอเคต่อไปก็อันนี้ <laughs> ห้ามมือโดนกุญแจเด็ดขาดไม่งั้นเราล่วง ปึ๊บแต่กุญแจแดงโดนได้นี่เพราะเราต้องเก็บเพื่อเปิดทางโอ้ไปยังไงตรงนี้เนี่ยปึ๊บปึ้งดึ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 งฮึบโอ้เออฮึบ โอ้ห้ามกระโดดค้างไม่งั้นโอ้โหล่วงล่วงยับยับเลยฮึบปึ๊บ ฮึบหนึ่งฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้โหบล็อกมันเล็กมากโอกะไม่ดูเมื่อกี้เออบล็อกมันเล็กเกินไปหนึ่งสอง ฮึบ อีกครั้งหนึ่งจับอึบอึบโอเคไขปริศนานะไขปริศนาอืมก่อนอื่นเราต้องเก็บกุญแจสีเหลืองก่อนแล้วก็เก็บกุญแจสีน้ำเงินถ้าดูจากรูปการ puzzle แล้วน่าจะต้องทำอย่างนี้แล้วก็โอ้ my god ทรายไม่โอ้ยทรายทรายไม่ขึ้นด้วยโอ้เป็นเป็น obby ต้อง puzzle ด้วยโอ้ถ้าเราตาย ปึ๊บ เราก็จะต้องกลับไปเกิดใหม่ไปไงหรือว่าห้ามเดินค่อยๆเหยียบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเหลือเหลือบ้างนี่ปึ๊บปึ๊บเหลือบางพื้นไว้ปึ๊บปึ๊บเหลือบางพื้นไว้นะฮะถ้าเราเดินหมดมันก็จะหมด ฮึบฮึบ ฮึบเอ้ยโอเค อ่ะไปฮึบก็ฮึบเอ้ยเอ้ยทรายโอ้โอ้โหทรายกันจะหมดแล้วตรงนี้ไม่เอ้ยทรายมันจะพอไหมเนี่ยเฮ้ยพออยู่พอพอพอได้พอได้เอ้ยก็ เออผ่านต่อไปอันนี้ปึ๊บอ่ะทำเวลาครับทำเวลาปึ๊บเราจะตายเยอะกว่านี้ไม่ได้อันนี้ห้ามโดนสีแดงฮึบฮึบโอ้โอ้โห my god นึกว่าจะกระโดดข้ามได้อย่างง่ายฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าผ่านอันนี้ไปไงเนี่ยอ๋อรู้แล้วเอ๊ะอาจจะต้องรีบวิ่งไปนิดนึงฮึบปึ๊บอ่ะผ่านง่ายๆโอเคอันนี้นะฮะห้าม เอ๊ะอาจจะต้องรีบไปโอ้ โอ้อันนี้ยากอะเนี่ยโหมันเป็นพื้นแบบร่วงด้วยโอ้โห ฮึบ ฮึบ ปึ๊บฮึบเออ หรือว่าต้องเอาแขนเกาะไปถึงจะดี ฮึบฮึบปึ๊บไม่ได้ เราต้องกระโดดเหยียบอย่างเดียวตรงนี้โอ้ my god ไอ้ต้องใช้สมาธินึงนะฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอ้ยไม่ถึงอือหือถ้าจับได้เราก็ผ่านได้อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะจบเนี่ยอาจจะต้องรีบทำเวลาอ้าวกระโดดข้ามได้อย่างง่ายดายโอเคอันนี้ไม่มีอะไรแค่ทางเลื่อนๆเออ ฮึบ โอ้ตรงนี้ อันนี้ easy easy มากๆ จริงตรงนี้มันง่ายเนี่ยฮึบ เอ้าโอ้โหตัวก็อ้วนเท้าก็ใหญ่ฮึบห้ามหันไป เอ๊ะเราไม่ได้หันไปโดนอะไรนะทำไมล่ะ ฮึบ ฮึบอุ๊ยเอ้า <laughs> เอ้าเพิ่งเจ็บเอ้าเหยียบตั้งนานแล้วเพิ่งเจ็บฮึบฮึบปึ๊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 บโอเคแล้วก็ตรงนี้อ๋อตรงนี้อันนี้ง่ายเลยง่ายเลยครับลูกพี่อันนี้แค่กระโดดเหยียบฮึบปึ๊บ เอ้า ตายแล้วไม่น่าบอกว่าง่ายเลยจริงๆตรงนี้มันไม่มีอะไรที่มันดูจะยากเลยเนี่ยนะเราไม่น่าจะตกได้ฮึบ แต่ว่าต้องค่อยๆไปฮึบ ฮึบโอเคอันนี้โอ้โหอันนี้ก็ง่ายนะฮะง่ายๆไม่มีอะไรเราจะเราจะผ่านไปได้ฮึบ ผมว่าเอามือเกาะแล้วค่อยๆไปดีกว่า จริงไหม เอ้า เกาะไม่ทัน โอ้โห มาไวไปไวในลิฟต์เนี่ย มันมีวิธีไปหลายแบบนะ เพราะด้วยความที่แขนยาว มันลื่นอะไรเนี่ย ทำไมเวลาเราเกิดใหม่ต้องลื่นทุกทีเลย อันนี้มีวิธีไปหลายแบบ แต่เราจะขอไปแบบสไปเดอร์แมน เอ้า ถ้าเราไปแบบธรรมดา มันก็จะดูธรรมดาไปใช่ไหม ไหนๆเขาก็ออกแบบระบบให้เราแขนยาวและใช้ความแขนยาวให้เป็นประโยชน์หน่อย บางทีก็รู้สึกว่าไอ้ความแขนยาวเราก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วตอนเนี้ยสเกโดอยู่เมโน อาสเกโดอยู่อ้าว เราว่าเราไปธรรมดาก็ได้นะ ถ้าเราจะเกาะเกาะแล้วมันไปยาก เราไปแบบธรรมดาไม่ง่ายกว่าเหรอ เราอุตส่าห์มีแขนที่ยาวเนี่ย โอ้ อุตส่าห์มีแขนที่ยาวกะใช้ประโยชน์ให้มันเต็มที่ซะหน่อย สงสัยจะไม่ได้คงต้องไปแบบธรรมดาสามัญประจำบ้าน เราไปธรรมดาเราก็จบแล้ว ไม่น่าเสียเวลาเลยอาสเกเดอร์อยู่เมโน อ่าได้มา speed แล้ว ปึ๊บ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  แล้วก็หนึ่งสองเตรียมปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วนี้ก็ปรับเงียนเอ้ยเดี๋ยว เอ้าเขาไม่รู้ ใครจะไปรู้ว่ามีบล็อกดำอยู่ข้างหน้า โอ้โห เงียนปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็อันนี้น่าต้องรีบทำเวลารีบไปโอ้โหมือมือมันก็ยาวเกะกะเออโอ้ น้ำแข็งลื่นเลยทีนี้อ้าวแล้วเราจับน้ำแข็งไม่ได้ด้วยเยี่ยมจับน้ำแข็งนานๆไม่ได้นะเดี๋ยวมือมันเย็นปึ๊บ ปึ๊บอืม let it go let it go ไม่ได้นะยืนนี่โม ฮึบฮึบอืมลื่นจนได้ทำไมมือเราถึงจับน้ำแข็งไม่ได้เนี่ย เออ อึบอ้าวอ๋อติดติดติดโอเคจักรแลเรายังเกาะไว้อยู่ ฮึบ ถ้าเราผ่านตรงนี้ได้ข้างหน้านี้แทบไม่มีอะไรเลยเนี่ย เออแต่เราไม่ผ่านตรงนี้ไงล่ะ เออเออลื่นอีกแล้ว เออโอเคสำหรับ Obby มือยาวแขนยาวในวันนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงนี้ก่อนละกันนะครับก็ถ้าใครอยากจะมาลองสัมผัสการเล่น Obby แปลกๆก็ลองมาเล่นกันดูได้นะสำหรับ map Obby ที่แขนยาวสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายอยู่แล้วนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ